เมนูเปรี้ยวปากจ้ะทุกคนยำมะม่วงจ้า แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สุคนค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง
บ่าวเดชอีสานคนไกลบ้านครับพี่น้อง
วันนี้ได้เมนูมาสู่พี่สู่น้องกินเมนูเปรี้ยวปากค่ะ
มาพี่น้องม่วง ยำมะม่วง
ยำมะม่วง
สมๆพี่น้องนะครับมา
สั่งมาใหม่ๆมากค่ะ
สดๆเลยม่วง
มึงส่งผม เอ้า ของเขาสองแกะก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง
อืม
จวดจัดค่ะ เป็นไง นอน้ำปลาแดกบ่มาเด้อจ้ะ ผักตกแต่งสวยงามค่ะ ตัดผักอีหยังดอกผักเกาหลี อืม โอ้แซ่บค่ะ อืม เพิ่นเอา
ม่วงนำเข้าจากไทยครับ
หกหน่วยเจ็ดร้อย
หกหน่วยเจ็ดร้อยไทยพี่น้อง
หกหน่วยเจ็ดร้อยบาทบ้านเฮา
หน่วยละหน่วยละร้อยกว่าบาท
มาเด้อจ้ะ อยากเนาะพี่น้องก็ซื้อกินโลดละอืม อืม แบบ
อืม
เลยง่วงนอน มากินของง่วงกันเด้อจ้ะ
มาพี่น้อง
โอ้
ก็พักเดี๋ยวมั้ง
ลองเบิ่ง อืม ใส่ข้าวคั่ว น้ำปลาแดก นัวๆต้มเองน้ำปลาแดก
อืม
อืม งอมแก้วขมิ้น สมกับที่รอคอยอยู่ อืม เบิ่งนะ บ้านเฮากำลังหลายเลยเนาะ ช่วงนี้ พี่น้องจ๋าเพื่อนน้ำ อืม
อืม
สุดยอดอีหลีเอ้า
ทำไง
แซ่บ เห็นเห็นอยู่รถเข็นไหมน้ำบาทเฮา
อืม
หน่วยจักบาทบ่เดี๋ยวนี้สิบ่ยี่สิบจะบ่ฮะ
ยำเด้อ
เพิ่นเป็นหน่วยละอือ
อืม พูดแล้ว
ยี่สิบบาทแล้วมั้ง ยำใส่พริกเกลือ
สิบยี่ห้า
อืม ถ้ากี่ ไปขายอยู่ห้างหน่วยจักบาท ที่เฮายำ
ยี่ห้า
อืม อืมพอสดนะ
พิมพ์เอาว่า
เฮ้ยสดเอง เมนูแบบตาซื่นภาวะ อืม
อืมสม
อืมพริกอืม ความสวยงาม โอ้ยพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ
น้ำดอกไม้เด้อ
แก้วขมิ้น
ก็ขมิ้น
จ้ะ อืม นัวครับ
ยังรถ
อืม อืม โอ้ แซ่บ อืม พี่น้อง สุดเป็นเมี่ยง พริกเต็มคาราเบล จะเต็มจะหนักพริกอ่ะ หุบขาบ เอาเผ็ดกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม หมดคือเก่าจ้ะ สองคน อืม
เผ็ด
มันคือต้องแซ่บ อืม พริก
อ่ะพี่น้อง
อืม
เดินหน่อยนะ
อืม
ตอนใหญ่
อ๋อ เหลือแต่พริกค่ะพี่น้องจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ หั่นใส่เพื่อเป็นสีสันเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่ม แล้วต่อจ้ะ